เอริกาไม่รู้ว่าที่ห้องพักของนิชาดามีอุปกรณ์สำหรับการทำอาหารครบครันหรือเปล่า เพราะโดยปกติหล่อนก็ไม่ใช่คนที่ชอบทำอาหารมากนัก เธอจึงคิดว่าจะกลับบ้านและทำอาหารที่นิชาดาชอบก่อน แล้วค่อยแพ็คใส่กล่องเอาไปให้หล่อน เธอแวะซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อเลือกซื้อวัตถุดิบที่จำเป็นและขนมอีกจำนวนหนึ่งให้ลูกสาว อลินดาชอบกินพวกเยลลี่สีสวยๆ หรือขนมที่มีสีสันฉูดฉาด แต่หากหาซื้อขนมแบบนั้นไม่ได้ อลินดาก็จะเลือกขนมที่มีซอง หรือกล่องสีสันสดใสแทน หากมีรูปตัวการ์ตูนด้วยก็จะยิ่งดีมาก และแน่นอนว่าหากเจ้าตัวมีความชื่นชอบแบบนี้ การเตรียมอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน และการจับลูกสาวแปรงฟัน ก็ต้องเป็นกิจกรรมที่จะลืมไม่ได้ เดี๋ยวคุณแม่จะทำอาหารไปให้น้าไนท์นะคะ ไอรินนั่งรอเฉยๆได้ไหม เอริกาบอกลูกสาวเมื่อเดินทางกลับมาถึงบ้าน พลางหอบข้าวของที่ซื้อมาเข้าไปวางไว้บนโต๊ะในห้องครัว ไอรินอยากช่วยค่ะคุณแม่ ไอรินทำเป็นเหรอคะ เป็นค่ะ นั่นสินะ ลูกสาวของคุณแม่เก่งอยู่แล้ว แต่คุณแม่กลัวไอรินเหนื่อยจังเลยค่ะ วันนี้ก็ออกไปทำงานด้วยกันเกือบทั้งวันแน่ เอริกาหันไปคุยกับลูกสาวที่เดินตามเข้ามาในครัว ไอรินไม่เหนื่อยค่ะ ถ้างั้นไอรินช่วยคุณแม่เช็ดกล่องได้ไหม พอเราทำอาหารเสร็จเราจะได้ตักใส่กล่องแล้วก็เอาไปให้น้าไนท์ ได้ค่ะ เก่งมากค่ะ งั้นไอรินมาล้างมือก่อนนะ เอริกาพาลูกสาวไปล้างมือที่อ่างน้ำใกล้ๆ เมื่อเสร็จแล้ว เธอก็อุ้มเจ้าเด็กตัวแสบให้นั่งบนเก้าอี้ตัวหนึ่งตรงโต๊ะทานข้าว และจัดแจงยกกล่องสำหรับใส่อาหารที่ล้างเก็บไว้ในตู้ออกมาวางบนโต๊ะ พร้อมกับผ้าอีกผืนหนึ่ง ไอรินใช้ผ้าเช็ดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะทำให้ดูก่อน ค่ะ อลินดานั่งมองตาแป๋วจนเอริกาอธิบายจบ และส่งผ้าผืนนั้นให้ เจ้าตัวจึงค่อยๆเช็ดตามที่คุณแม่บอก อันที่จริงกล่องพวกนี้สะอาดอยู่แล้ว แต่เอริกาอยากหากิจกรรมอะไรสักอย่างให้ลูกสาวทำ เธอมองว่าการสอนให้ลูกรู้จักช่วยทำงานเล็กๆน้อยๆ จะช่วยเสริมพัฒนาการลูกได้ และเธอก็ไม่อยากขัดน้ำใจของลูกด้วย เอริกาลงมือทำอาหารควบคู่ไปกับการสอนลูกเช็ดกล่องเป็นระยะระยะ นิชาดามีเมนูที่ชอบหลายอย่าง แต่เอริกาไม่ได้ชอบอะไรเป็นพิเศษ เธอทานอะไรก็ได้ เวลาที่ทำอาหาร เธอจึงคำนึงถึงความชอบของนิชาดาและอลินดาเป็นสำคัญ เอริกาคิดว่ามนุษย์มีวิธีแสดงความรักที่หลากหลายและแตกต่างกันออกไป สำหรับเธอแล้ว การทำอาหารก็ถือเป็นการแสดงความรักในรูปแบบหนึ่ง ตลอดเวลาที่อยู่ร่วมกัน เธอจึงใส่ใจกับการทำอาหารทุกมื้อ วันนี้ก็ด้วย เอาละค่ะ ตอนนี้คุณแม่ทำอาหารเสร็จแล้ว เพราะงั้นเราสองคนไปเตรียมเสื้อผ้ากันดีกว่า เอริกาบอกลูกสาวหลังจากที่ทำอาหารและจัดใส่กล่องเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาราวๆ 4 โมงเย็น เธอตั้งใจว่าจะอยู่ร่วมทานข้าวกับนิชาดาที่ห้องพักของหล่อน และหากเป็นไปได้ เธอจะพยายามหาข้ออ้างเพื่อค้างกับหล่อนสักคืน เอาเสื้อผ้าไปทำไมล่ะคะคุณแม่ ก็เผื่อว่าเราสองคนจะได้นอนค้างกับน้าไนท์ไงคะ นอนกับน้าไนท์เหรอคะ ใช่ค่ะ ไอรินอยากนอนกอดน้าไนท์หรือเปล่า อยากค่ะ ไอรินอยากนอนกอดน้าไนท์ให้น้าไนท์เล่านิทานให้ไอรินฟังด้วย อลินดาพูด แววตาของเจ้าตัวเป็นประกายสดใส เอริกาเข้าใจความรู้สึกตื่นเต้นที่ล้นอยู่ในอกของลูกสาวดี เพราะเธอเองก็เป็น เธอคิดถึงนิชาดา และอยากนอนกอดหล่อนเหมือนกับที่อลินดารู้สึกไม่มีผิด งั้นเราไปเตรียมเสื้อผ้าสำหรับค้างคืนนี้ แล้วก็ไปหาน้าไนท์กันเถอะค่ะ นิชาดานอนดูซีรีส์เรื่องฮิตในโทรศัพท์มือถือ เธอเพิ่งย้ายมาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ จึงไม่มีข้าวของเครื่องใช้อะไรมากมายนัก ห้องพักก็ไม่ได้ใหญ่โต มีเพียงแค่ห้องนั่งเล่น1ห้อง ห้องนอน1ห้อง ห้องน้ำ1ห้อง และห้องครัวแคบๆเท่านั้น บริษัทที่นิชาดาทำงานอยู่ หยุดวันเสาร์อาทิตย์ หากเป็นช่วงที่อาศัยอยู่กับเอริกา เธอต้องรับหน้าที่ดูแลอลินดา เพราะเอริกาไปทำงาน แต่ตอนนี้เธอแยกตัวออกมาอยู่คนเดียวแล้ว จึงเดาว่าเอริกาคงพาลูกไปทำงานด้วย ส่วนเธอได้แต่นอนแกร่วอยู่ที่ห้องพักเพียงลำพัง นิชาดาไม่รู้ว่าตัวเองต้องอยู่ในสภาพนี้อีกนานแค่ไหน เมื่อคืนเธอก็นอนไม่ค่อยหลับ เพราะมัวแต่คิดมากกับคำพูดของเอริกา ในตอนที่วิดีโอคอลคุยกัน หล่อนพูดทำนองว่าอยากให้เธอย้ายกลับไปอยู่ด้วย แต่เมื่อคิดอีกทีหนึ่ง เอริกาก็เพียงแค่บอกกับลูก นั่นไม่ใช่การพูดกับเธอโดยตรง นิชาดาไม่ใช่คนเรื่องมาก เธอไม่ต้องการพิธีรีตองหรือคำพูดทางการอะไร และเธอก็รู้ดีว่า เอริกาไม่ใช่คนที่จะเปิดปากพูดเรื่องนี้ออกมาง่ายๆด้วย แต่หากมีโอกาสที่เธอและเอริกาจะได้คุยกันอีกครั้ง ไม่ว่าผ่านการวิดีโอคอลหรือบังเอิญเจอกันที่ใดก็ตามแต่ เธอก็หวังว่าจะมีสักนาทีหนึ่งที่เธอจะได้พูดคุยเรื่องนี้กับหล่อน และหากเมื่อไหร่ที่เธอมั่นใจว่าเอริกาต้องการกันจริงๆ เธอจะกลับไปอยู่เคียงข้างหล่อนอีกครั้ง โทรศัพท์มือถือมีสายเข้าขัดจังหวะการดูซีรีส์ของนิชาดา ในตอนแรกเธอคิดว่าเป็นบุษยาที่โทรมาหาเพราะก่อนหน้านี้เพื่อนสนิทโทรเข้ามาแล้วครั้งหนึ่ง แต่เมื่อดูหมายเลขที่ปรากฏบนหน้าจอจึงรู้ว่าไม่ใช่ สวัสดีค่ะพี่เอ๋ย ไนท์ตอนนี้ไนท์อยู่ที่ห้องใช่ไหมคะ นิชาดางุนงงเล็กน้อยเมื่อเสียงปลายสายคือเอริกาไม่ใช่อลินดา และเอริกาก็กำลังยิงคำถามที่ฟังดูแปลก ค่ะใช่ค่ะพี่เอ๋ยมีธุระอะไรหรือเปล่า เมื่อตอนบ่ายพี่กับไอรินช่วยกันทำอาหารที่ไนท์ชอบมาเยอะแยะเลยค่ะ นิชาดาเงียบแล้วตั้งใจฟังปลายสาย น้ำเสียงของเอริกาในตอนนี้ฟังดูประหม่าแต่หล่อนก็พูดต่อ เราสองคนช่วยกันแพ็คใส่กล่องตั้งใจจะเอามาให้ไนท์ทานยังไงไนท์ช่วยลงมารับพี่กับลูกได้ไหมตอนนี้พี่อยู่ที่ชั้นล่างของคอนโด นิชาดารู้สึกอึ้ง เธอทบทวนจนแน่ใจว่าตนไม่ได้ฟังผิด ตอนนี้เอริกาและอลินดาอยู่ที่ชั้นล่างของอพาร์ตเมนต์ เธอไม่ทราบว่าเอริการู้ที่อยู่ของเธอได้อย่างไร แต่หล่อนก็มาอยู่ที่นี่แล้ว หมายถึงคอนโดที่ไนท์อยู่เหรอคะ ใช่ค่ะพี่ขอที่อยู่ไนท์มาจากบุตรแต่ไนท์อย่าโกรธบุตรเลยนะพี่เป็นคนขอร้องให้บุตรช่วยหาที่อยู่ไนท์เอง เอริกาสารภาพเสียงอ่อย ที่แท้ก็เป็นแบบนี้เอง นิชาดานึกว่าเหตุผลที่บุษยาโทรมาโวยวายใส่กันเป็นเพราะหล่อนทราบเรื่องนี้มาจากพรณภาเสียอีก เพิ่งรู้ว่าเป็นคำขอร้องของเอริกา ค่ะพี่เอ๋ยรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไนท์ลงไปรับแล้วเราค่อยคุยเรื่องนี้กันก็ได้ นิชาดารับปาก เธอตัดบทและเดินลงไปชั้นล่าง แม้จะรู้สึกเหมือนว่าตัวเองไม่รู้อะไรเลยก็ตาม แต่หากเธอปฏิเสธนั่นก็แปลว่าเธอจะเป็นยายเฉิมที่ไม่รู้อะไรต่อไปเรื่อยๆ อย่างน้อยการอนุญาตให้เอริกาและลูกขึ้นมาบนห้องก็น่าจะมีโอกาสให้ได้พูดคุยกันบ้าง ทั้งเรื่องที่เอริกาให้ลูกสาวโทรมาหากัน และเรื่องที่จู่ๆหล่อนก็หอบลูกมาโผล่ที่นี่ รวมถึงเรื่องที่หล่อนยอมเอ่ยปากขอร้องบุษยาด้วย สองแม่ลูกยืนรออยู่ตรงล็อบบี้ เอริกาหิ้วของพรุงพรังทั้งสองมือ ส่วนอลินดายืนอยู่ข้างๆและทำท่ากระวนกระวายเล็กน้อย เจ้าตัวคงเบื่อกับการรอคอยหรือไม่ก็ตื่นเต้น พี่เอ๋ยไอริน นิชาดาร้องเรียกเมื่อเดินเข้าไปใกล้สองแม่ลูกประมาณหนึ่ง เอริกาที่น่าจะกำลังพูดคุยอะไรกับลูกสักอย่างจึงหันมาส่งยิ้มให้ ส่วนอลินดานั้นพอเห็นว่าเป็นเธอเจ้าตัวก็รีบวิ่งเข้ามากอดทันที น้าไนท์ทำไมลงมาช้า ไอรินเมื่อยขาแล้ว เมื่อยแล้วเหรอคะ แย่จัง น้าไนท์รีบสุดๆแล้วนะเนี่ย เมื่อยค่ะ คุณแม่บอกว่าให้รอตรงนี้ แต่มันไม่มีเจ้าอี้ เก้าอี้ค่ะไอริน ไม่ใช่เจ้าอี้ เอริกาอธิบาย เมื่อได้ยินลูกสาวพูดผิด เก้าอี้ค่ะน้าไนท์ตรงนี้ไม่มีเก้าอี้เลย ถ้างั้นเดี๋ยวน้าไนท์อุ้มไอรินขึ้นไปบนห้องดีไหมคะ จะได้ไม่ต้องเดิน ดีค่ะ ไอรินอยากให้อุ้ม อลินดาพยักหน้ารัว พลางกางแขนทั้งสองข้าง นิชาดาจึงอุ้มเด็กหญิงขึ้นมา แต่ก็อดเป็นห่วงคนที่หิ้วของพะรุงพะรังไม่ได้ พี่เอ๋ยให้นายช่วยถือของไหม ไม่เป็นไรจ้ะ นายอุ้มเจ้าเด็กดื้อนี่ไปเถอะ บ่นว่าเมื่อยขามาสักพักแล้ว งั้นพี่เอ๋ยเดินตามมานะ ห้องไหนอยู่ชั้น11ค่ะ เอริกาพยักหน้า นิชาดาจึงออกเดินนำไปขึ้นลิฟต์ ใช้เวลาไม่นาน ทั้งหมดก็ขึ้นมาถึงห้องพักของนิชาดา น้าไนท์อยู่กับใครเหรอคะ อลินดาถาม หลังจากที่นิชาดาวางเจ้าตัวลง และอลินดาก็เริ่มวิ่งสำรวจไปรอบๆห้อง ส่วนนิชาดาช่วยเอริกายกข้าวของที่เตรียมมาเข้าไปในห้องครัว อยู่คนเดียวค่ะ ไอรินอยู่ด้วยได้ไหมคะ อยู่ที่นี่เหรอ ใช่ค่ะ ทำไมล่ะ ไอรินไม่อยากอยู่บ้านคุณแม่เหรอคะ นิชาดาชำเลืองมองหน้าเอริการะหว่างพูด เพราะอยากแน่ใจว่าหล่อนจะไม่ถือสากับคำพูดที่เธอใช้ล้อเล่นกับอลินดา ไอรินอยากอยู่บ้านคุณแม่ค่ะ แต่ที่บ้านคุณแม่ไม่มีน้าไนท์แปลว่าไอรินอยากอยู่กับน้าไนท์มากกว่าอยากอยู่กับคุณแม่เหรอคะ เอริกาพูดแทรกขึ้น เธอทำน้ำเสียงเงางอดเหมือนกำลังงอนลูกสาว อลินดาจึงวิ่งมากอดขาคุณแม่ไว้ ไอรินอยากอยู่กับคุณแม่ค่ะ แต่ไอรินก็อยากอยู่กับน้าไนท์ด้วย ถ้างั้นไอรินก็บอกน้าไนท์ให้กลับไปอยู่บ้านเราสิคะ นิชาดามองหน้าเอริกาอย่างจับผิด หล่อนพูดจาทำนองนี้กับเธอเป็นครั้งที่สองแล้ว ครั้งแรกเป็นตอนที่วิดีโอคอลคุยกันเมื่อคืนนี้ น้าไนท์กลับไปอยู่บ้านคุณแม่กับไอรินได้ไหมคะ น้าไนท์คิดว่าเดี๋ยวเราค่อยคุยเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ นิชาดาตัดบทและชวนอลินดาเปลี่ยนเรื่อง ไอรินมาดูนี่กับน้าไนท์ดีกว่า ไม่รู้ว่าคุณแม่ขนอะไรมาด้วยเยอะแยะเลย น้าไนท์อยากรู้จัง ไอรินพอจะรู้ไหมคะ รู้ค่ะ มีแกงที่กระต่ายชอบกิน แล้วก็มีเชื้อราผัดกับน้ำสีดำๆ ฮะ อะไรนะคะ นิชาดาถามย้ำ ส่วนเอริกาหัวเราะลั่น หล่อนเปิดกล่องอาหารที่เตรียมมาให้นิชาดาดู พลางอธิบายเพิ่มเติม แกงที่กระต่ายชอบมันคือแครอทค่ะ ไอรินคงจะเห็นจากการ์ตูนบัคบันนี่ที่ดูเมื่อวานนี้ ส่วนเชื้อราที่ผัดกับน้ำสีดำๆมันคือเห็ดหอม เห็ดฟาง แล้วก็เห็ดชิเมจิ ผัดกับน้ำมันหอย พี่ผิดเองที่เผลอบอกไอรินไปว่าเห็ดมันคือเชื้อรา เอริกาสารภาพเสียงอ่อยในตอนท้าย อ๋อ นายค่อยโล่งอกหน่อย แต่จะว่าไปพอฟังคนพูดถึงเห็ดแบบนี้แล้วมันก็เจ็บจี๊ดเหมือนกันนะ นิชาดาท้วง เธอเป็นสายเห็ด lover เวลาที่มีคนบอกว่าเห็ดคือเชื้อรา แล้วมันก็รู้สึกเคืองแปลกๆ เหมือนกับเวลาที่ได้ยินคนบอกว่าไอศครีมรสมิ้นท์เหมือนยาสีฟันนั่นแหละ พี่ขอโทษ เอริกาเอ่ยเสียงอ่อน เจ้าเด็กดื้อที่เห็นคุณแม่ทำหน้าเศร้าก็รีบปกป้อง น้าไนท์ดุคุณแม่เหรอคะ อลินดาปล่อยขาคุณแม่และเดินเข้ามาหานิชาดา เจ้าตัวใช้มือหนึ่งเท้าเอวไว้ ส่วนอีกข้างชี้หน้าคุณน้า เหมือนกับที่เคยเห็นคุณแม่ทำตอนโมโห เปล่าค่ะ น้าไนท์ไม่ได้ดุ แต่คุณแม่ทำหน้าเศร้าเลยนะคะ น้าไนท์ไม่ได้ดุจริงๆนะไอริน ดูสิคุณแม่ก็ไม่ได้เศร้าสักหน่อย นิชาดาขยิบตาให้เอริกา เป็นเชิงขอให้หล่อนช่วยพูดอะไรสักอย่าง แต่เอริกาไม่เล่นด้วย หล่อนตีหน้าเศร้า เหมือนจงใจจะให้ลูกสาวเล่นงานเธอ น้าไนท์โอ้คุณแม่เดี๋ยวนี้เลยค่ะ เด็กหญิงยื่นคำขาด โอ้ยังไงล่ะคะ น้าไนท์กอดคุณแม่เลยค่ะ เหมือนตอนที่ไอรินโดนดุจนร้องไห้ แล้วน้าไนท์ก็กอด อลินดาอธิบาย เหตุการณ์ที่เด็กหญิงหยิบยกขึ้นมาพูดนั้น น่าจะเป็นตอนที่เจ้าตัวแอบขโมยเครื่องสำอางคุณแม่มาเล่น แล้วถูกจับได้ แถมยังถูกดุไปชุดใหญ่ จะดีเหรอคะไอริน นิชาดายังคงลังเล น้าไนท์ใจร้าย ทำคุณแม่เศร้าแล้วก็ไม่โอ ไอรินไม่รักน้าไนท์แล้ว อลินดาต่อว่าคุณน้า เจ้าตัวสะบัดหน้าหนี และหันกลับไปกอดขาคุณแม่เหมือนเดิม ไอรินขา น้าไนท์ขอโทษนะ น้าไนท์จะโอคุณแม่เดี๋ยวนี้เลยค่ะ ดีค่ะ คุณแม่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวน้าไนท์โอคุณแม่นะคะ นิชาดามองเด็กหญิงที่เดินถอยหลังออกมา เพื่อให้เธอเข้าไปกอดคุณแม่ สลับกับมองหน้าเอริกา ใจคอหล่อนจะไม่ช่วยแก้ไขสถานการณ์จริงๆเหรอเนี่ย พี่เอ๋ย ไนท์ขออนุญาตนะคะ เอริกาพยักหน้า หล่อนกางแขนออกทั้งสองข้าง เหมือนที่เห็นลูกสาวชอบทำ นิชาดาจึงขยับเข้าไปสวมกอดหล่อน พลางชำเลืองมองอลินดาที่ทำหน้าพึงพอใจ ไอรินขา ตอนนี้น้าไนท์ปล่อยคุณแม่ได้หรือยัง ได้ค่ะ คุณแม่ยิ้มแล้ว งั้นน้าไนท์ปล่อย นิชาดาตกใจ เธอกำลังจะปล่อยเอริกาให้เป็นอิสระ แต่หล่อนกลับกระชับวงแขนให้กอดเธอแน่นขึ้นอีก ร่างเล็กๆนั้นซุกเข้ากับอกของเธอ เหมือนแมวที่กำลังอ้อนเจ้าของ คิดถึงนะ เอริกาพูดเสียงเบา เหมือนตั้งใจจะให้ได้ยินกันเพียงแค่สองคน เล่นเอานิชาดาทำอะไรไม่ถูก เธอรู้สึกประหม่ามากทีเดียว แต่ก็รู้สึกอบอุ่นด้วย ไอรินขอกอดด้วย นิชาดารู้สึกได้ว่าอลินดาพุ่งเข้ามากอดขาเธอและเอริกาไว้ อ้อมกอดจากผู้หญิงที่เธอรักทั้งสองคนแสนอบอุ่น มันกระตุ้นให้ความรักในใจของเธอเอ่อล้นออกมา เธอรักเอริกา รักอลินดา และอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยไปตลอด แต่เธอไม่รู้ว่าในมุมของเอริกานั้น มีพื้นที่ให้เธอได้ยืนอยู่หรือไม่ จริงอยู่ที่หล่อนพยายามโทรหาเธอครั้งแล้วครั้งเล่า และมันก็จริงที่หล่อนหอบลูกมาหาเธอถึงที่นี่ แต่เอริกาต้องการเธอในฐานะอะไรกันล่ะ เหมือนว่าพี่เอ๋ยจะทำอาหารไว้สักพักแล้วใช่ไหม ในว่าถ้าพวกเราทานข้าวช้ากว่านี้ มันจะเย็นชืดหมดนะ ค่ะ ก็ได้ เอริการรับคำ เธอค่อยๆคลายอ้อมกอดและถอยห่างออกไปอย่างอ้อยอิง ก่อนจะพูดต่อ พี่ว่าช่วงนี้ไนท์ดูซูบไป พี่ก็เลยทำอาหารที่ไนท์ชอบมาหลายอย่างเลย อยากให้ไนท์ทานข้าวเยอะๆ ค่ะ ไนท์จะทานให้เยอะๆ ไอรินด้วย ไอรินก็จะกินเยอะๆ อลินดายกมือเพื่อแสดงจุดยืนว่าตนจะให้ความร่วมมือกับคุณแม่โดยการทานข้าวเยอะๆ เช่นเดียวกับคุณน้า ดีค่ะ งั้นน้าไนท์ว่าเรามาตั้งโต๊ะทานข้าวกันดีไหม น้าไนท์หิวแล้วด้วย โต๊ะอาหารถูกจัดขึ้นง่ายๆ ห้องพักของนิชาดาไม่ค่อยมีเครื่องใช้อำนวยความสะดวก แต่ยังโชคดีที่พอมีจานชามช้อนอยู่บ้าง อลินดาเลือกนั่งข้างนิชาดา เจ้าตัวสามารถทานข้าวด้วยตัวเองได้แล้ว แต่ยังมีเลอะเทอะบ้างตามประสาเด็ก ส่วนเอริกานั่งตรงข้ามกับนิชาดา บรรยากาศบนโต๊ะอาหารดำเนินไปอย่างราบรื่นและเรียบง่าย นิชาดากับเอริกาไม่ค่อยได้คุยอะไรกันมากนัก การที่กอดกันก่อนหน้านี้ทำให้ความขัดเขินเกิดขึ้นระหว่างเธอทั้งสอง บทสนทนาส่วนใหญ่จึงเป็นการพูดคุยกับอลินดาเสียมากกว่า เดี๋ยวพี่จะล้างจานแล้วก็เก็บของเอง นายช่วยดูแลไอรินให้พี่ทีนะ เอริกาเอ่ยขึ้น เมื่อทุกคนทานข้าวกันจนอิ่มแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาราวๆ 6 โมงเย็น นิชาดาไม่รู้ว่าสองแม่ลูกจะกลับบ้านตอนไหน แต่เธอก็ไม่ได้รังเกียจหากทั้งคู่จะอยู่ต่ออีกสักหน่อย ให้นายอยู่ช่วยพี่เอ๋ยก่อนไหม ไม่เป็นไรจ้ะ แค่นิดหน่อยเอง ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่จะตามไปที่ห้องนั่งเล่น นิชาดาพยักหน้า เธอพาอลินดาไปล้างไม้ล้างมือ และชวนไปหาอะไรเล่นด้วยกัน วันนี้อลินดาเอาของเล่นมาด้วย มันอยู่ในกระเป๋าที่เอริกาถือเข้ามา มีทั้งสมุดระบายสี สมุดวาดเขียน กระเป๋าดินสอ สีไม้อีกกล่องหนึ่ง และแท็บเล็ตสำหรับดูการ์ตูน ส่วนตัวต่อเลโก้ เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้เอามา เพราะคุณแม่ห้ามไว้ นี่ไงคะน้าไนท์ หมีโคล่าที่ไอรินบอก อลินดาเปิดสมุดระบายสีให้นิชาดาดู มันมีรูปสัตว์หลายชนิด บางตัวเด็กหญิงก็ระบายสีไปแล้ว แต่หมีโคอาล่าถูกเว้นเอาไว้ นี่เหรอคะ น่ารักจัง ใช่ค่ะ ไอรินเอาไว้ให้น้าไนท์ระบายสี น้าไนท์ระบายสีได้เหรอ ได้ค่ะ แต่น้าไนท์ต้องรู้ก่อนว่าหมีโคล่าเป็นสีอะไร เอ สีอะไรนะ นิชาดายกมือแตะคาง พลางทำหน้าครุ่นคิด อันที่จริงเธอรู้อยู่แล้วว่าหมีโคอาล่ามีสีอะไร แต่เธออยากแสดงให้อลินดาเข้าใจว่า เธอมีอารมณ์ร่วมไปกับบทสนทนาแสนน่ารักนี้ น้าไนท์ยอมแพ้หรือยังคะ สีอะไรนะ สีเหลืองหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ค่ะ อันนั้นหมีพู เอ แล้วมันสีอะไรนะ สีเทาค่ะ หมีโคล่าสีเทาเหมือนรถคุณแม่ อ๋อ รู้แล้วค่ะ งั้นน้าไนท์ระบายเลยนะ อลินดาหยิบกล่องสีไม้ส่งให้นิชาดา ทั้งสองง่วนอยู่กับการระบายสีเจ้าหมีโคอาล่า และกว่าจะรู้ตัว เอริกาก็เดินออกมาจากห้องครัว ทำอะไรกันอยู่ล่ะคะ เอริกาถามและลงนั่งข้างลูกสาว ไอรินช่วยน้าไนท์ระบายสีหมีโคล่าค่ะ นิชาดาละสายตาจากสมุดระบายสี และเงยหน้ามองเอริกาแวบหนึ่ง หล่อนดูเหนื่อยล้าเล็กน้อย คงเพราะออกแรงเก็บของและทำความสะอาดห้องครัว ถ้าระบายสีเสร็จแล้ว ไอรินจะทำอะไรต่อคะ เราเขียนชื่อกันต่อดีไหมคะคุณแม่ เหมือนตอนอยู่ที่ทำงาน แล้วไอรินได้เอาสมุดเล่มนั้นมาไหมคะ เอามาค่ะ อลินดาหยิบสมุดอีกเล่มหนึ่งออกมาจากกระเป๋า และเปิดหน้าหนึ่งที่เขียนค้างเอาไว้ตั้งแต่ช่วงบ่าย สิ่งที่เขียนไว้ในสมุดมันคือชื่อของอลินดาเอง เอริการู้ว่าลูกสาวจำชื่อจริงของตัวเองได้ แต่ยังเขียนไม่ค่อยเป็น พอมีเวลาว่าง เธอจึงลองสอนลูกสาวดู น้าไนท์วันนี้คุณแม่สอนไอรินเขียนชื่อด้วยค่ะ ไอรินเขียนสวยจังเลยค่ะ ไว้ถ้าเขียนเก่งแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อน้าไนท์บ้างนะ นิชาดาพูดคุยกับอลินดา ตอนนี้พวกเธอทั้ง3คนนั่งอยู่บนพื้นในห้องนั่งเล่น ได้ค่ะ ไอรินจะเขียนชื่อน้าไนท์แล้วก็เขียนชื่อคุณแม่ด้วย เก่งจัง เอริกาชมลูกสาว แล้วไอรินรู้ไหมคะ ว่าชื่อของไอรินมีที่มาจากอะไร เอริกาถามลูก น่าจะเป็นครั้งแรกที่หล่อนพูดคุยเรื่องนี้ เพราะตลอดเวลา5 ปีที่อยู่ด้วยกัน นิชาดาก็ไม่เคยได้ยิน เธอไม่เคยรู้ว่าชื่ออลินดามีความหมายหรือมีที่มาจากอะไร ไอรินไม่รู้ค่ะคุณแม่ งั้นคุณแม่จะเล่าให้ฟัง เอาไหมคะ อลินดาพยักหน้า ส่วนนิชาดาก็หยุดมือที่กำลังระบายสีเพื่อตั้งใจฟังเช่นกัน ชื่ออลินดาที่คุณแม่ตั้งให้ไอริน ตัวอักษรออ่างตัวนี้ เอริกาอธิบาย พลางชี้ไปที่ตัวอักษรออ่างที่ลูกสาวเขียนไว้ในสมุด มาจากชื่อจริงของคุณแม่ค่ะ คุณแม่ชื่อเอริกา ไอรินจำได้ไหมคะ จำได้ค่ะ ค่ะ ส่วนคำว่าลิน คำนี้มาจากชื่อของคุณพ่อ ก็คือเอกริน คุณแม่เคยเล่าให้ฟังไปแล้วว่าคุณพ่ออยู่บนสวรรค์ ไอรินยังจำได้ใช่ไหมคะ จำได้ค่ะ คุณพ่อเป็นเทวดาบนสวรรค์ ค่ะ ส่วนคำว่าดาในท้ายชื่อตรงนี้มาจากนิชาดา เป็นชื่อของน้าไนท์ไอรินจำชื่อจริงของน้าไนท์ได้ไหมคะ ได้ค่ะ เมื่อฟังมาถึงตรงนี้ หัวใจของนิชาดาก็เต้นระรัว เธอเพิ่งรู้ว่าตนมีความสำคัญมากจนถึงขนาดที่เอริกาใช้ชื่อของเธอเป็นส่วนหนึ่งของชื่อลูกสาว แต่นั่นไม่เท่ากับประโยคถัดมาที่หล่อนพูดต่อ นั่นแหละค่ะ คุณแม่ใส่ชื่อของนาไนไว้ในชื่อของไอริน เพราะถึงแม้ว่านาไนจะไม่ใช่แม่แท้ๆของไอริน แต่นาไนคือผู้หญิงที่คุณแม่รัก และอยากสร้างครอบครัวใหม่ด้วย